แต่ส่วนในต่างจังหวัดก็มีการตั้งข้อสังกังขาอยู่เหมือนกันเพราะว่ามีผู้ชายคนหนึ่งอยู่ที่จังหวัดกระบี่ครับเป็นช่างเหล็กว่าอย่างนั้นอายุ 61 ปีเสียชีวิตไปนะครับแต่
ค่ะ ทำไมอ่ะ
ลูกหลานสงสัยว่าเกิดจากการฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาครับลูกชายคนที่เห็นภาพอยู่นี้คือคุณสันติสนธิกุลครับเนี่ยเป็นชาวบ้านหมู่ที่
ค่ะ อ้าวอีกแล้ว
4 ตำบลเกาะกลางอำเภอเกาะลันตาจังหวัดกระบี่ครับเดินทางไปพบกับทางเจ้าหน้าที่นี่นะ ที่มีการยื่นประกันสุขภาพเอาไว้เนี่ย เพราะว่าคุณพ่อเตียงสนธิกุลอายุ 61 ปีครับหลังจากที่ไปฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกามาแล้วนั่งพักอยู่30 นาทีก็ไม่เป็นอะไรร่างกายของคุณพ่อก็แข็งแรงพอไปนอนอยู่บ้านเท่านั้นเองนะครับนี่3 วัน
ค่ะ ทำไมคะ อ๋อ
ปรากฏว่าวันสุดท้ายคุณพ่อนะครับเหมือนกับหายใจไม่ออกเสียงดังกึกกักกึกกักลูกชายไปดูปรากฏว่าอุ้ยเอาไม่อยู่แล้วครับส่งโรงพยาบาลไปปรากฏว่าปั๊มหัวใจก็ไม่ทันในที่สุดแล้วก็เสียชีวิตไปหมอลงความเห็นบอกว่าเกิดจากภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดแต่ลูกชายนั้นบอกไม่เชื่อครับนี่นะเพราะว่าพ่อนั้นร่างกายแข็งแรงคิดว่าเกิดจากการฉีดวัคซีนเพราะฉะนั้นเมื่อมีสิทธิ์จะต้องมีการนี่นะไปยื่นต่อสาธารณสุขนะครับเพื่อรับการประกันสังคมก็ต้องไปทำตามระเบียบครับ
อ๋อ อุ้ย อ้าว อืม อืมแม่จะเอายังไงดีนะคะคุณสุวิทย์
ครับ ครับ
ถ้าจะไม่ฉีดก็เสียชีวิตกันวันละ50 กว่ารายแล้วนะคะตอนนี้จะฉีดก็ต้องรับผลข้างเคียงค่ะ
ครับ ครับใช่ครับตอนนี้ฉีดนะครับนี่คุณหมอก็บอกแล้วครับว่าเข็มที่1ไม่พอต้องเข็มที่2 เข็มที่2ก็ไม่พอต้องเข็มที่3อีกนะ
อืม แล้วคุณได้สักเข็มเนี่ยค่ะ
ยังไม่ได้สักเข็มเลยครับตอนนี้
โอ้โห ดูแลตัวเองดีๆนะเพราะว่าถ้าไม่ฉีดก็เสี่ยงค่ะถ้าฉีดยังไงเสียเนี่ยคุณหมอท่านก็บอกว่าก็ยังคุ้มนะคุ้มที่จะเสี่ยงคือความเสี่ยงมันก็ยังน้อยแหละมันก็ยังดีกว่าที่ไม่ฉีดนะคะ
ครับ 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 ครับ
ประโยชน์ก็มากกว่า
คุยโขมงบ่าย 3 โมง คุยโขมงบ่าย 3 โมง